ชีวิตเนาะการสวยหรืออวดโอ้หรือว่าเอาใจ อันเนี้ยเป็นมุมดีที่คนทุกคนมักชอบ แต่ความเป็นจริงไม่คิดอยากจะรู้และเรียนรู้ป้องกันตัวเอง สาวสาวนะ ชีวิตในต่างแดนนี่ มันบ่แม่นง่ายเด้ แต่มันก็บ่ยากเกินกว่าที่จะเฮาเรียนรู้กับทุกๆเรื่องนะคะกับนิสัยฝรั่งก็เช่นกัน อย่าลืม เฮาแต่งงานกับฝรั่งเนี่ย มันคนละ ประเพณีต่างชาติต่างภาษาต่างประเพณีต่างนิสัย แต่เฮาก็มายังมาอยู่ตรงนี้เรียนรู้ได้ และมีโอกาสได้มาอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น โลกสมัยใหม่ นะคะโลกกว้าง ประสบการณ์ทุกคนที่เขาเอามาเล่าและพูดคุยสู่กันฟัง อันเนี้ยมันจะเป็นสิ่งดีให้กับเราน้องใหม่ได้มากแค่ไหน เจ้าลองคิดเบิง และเปรียบเทียบกับตัวเองสิ วันนี้ชีวิตเราดีดีอ่ะยายจ๋าก็ยังมองว่าตัวเองดีดีนะคะในแบบของยายจ๋าเป็น ถ้าย้อนมองพี่ๆคนอื่นที่เขาเจอหนักๆเขารักคนอื่นมากมาย เขาดีกับทุกคน จนลืมห่วงตัวเอง และสภาพสุดท้ายหมดตัว 12 ล้าน 5 ปีอ่ะเรื่องที่หยิบยกขึ้นมานะคะ 45 ปี ทำงานส่งลูกอายุ 68 กลับเมืองไทยหมดสภาพเงินไม่มีเหลือแต่เงินเดือนแม่ไม้นะเรื่องพวกนี้ถ้าเราฟังและพินิจพิจารณาที่หยิบยกมาเล่าสู่กันฟังเนี่ยมันก็จะถอยหลังมาปรับ และคิดคำนวณใช้กับตัวเราได้นะคะยายจ๋าเนี่ยบอกเลยว่าเอามาใช้กับยายจ๋าขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ประสบการณ์เลวร้ายที่เขาไม่ปล่อยให้ตายไปกับตัวเขา แล้วเขาก็ให้ยายจ๋าเป็นคนเอามาเว้านะคะ มาเล่าสู่กันฟัง มาเป็นวิทยาทาน ไม่ให้ตายไปกับตัวเขาเพื่อน้องจะได้ปรับหรือเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองไม่ให้เกิดขึ้น เพราะเอาจริงๆ ชีวิตเมียฝรั่งทุกคนนะรักครอบครัวรักลูกรักทุกอย่างการทำงานที่นี่เห็นได้เยอะ นะแต่ เหนียวกับตัวเองห่วงกับตัวเองนะคะอยากดูแลอยากเป็นคนดี อยากเป็นที่หนึ่งในใจของทุกๆคนพ่อแม่พี่น้องครอบครัว สุดท้ายไอ้ที่หนึ่งในใจของเขาเนี่ยคอยช่วยเหลือเท่านั้น นะคะ แต่หัวใจรักกำลังใจหายไปกลายเป็นตู้ ATM มันเจ็บปวดเด้พี่น้องอีหลี ถึงได้บอกว่าการพินิจพิจารณาฟังเรื่องของคนคนหนึ่งเนี่ยอย่ามองแล้วยิ้มอย่าเฝ้าหัวเราะถ้าเจ้ายังโชคดีอยู่จงรักษาความโชคดีของเจ้าของไว้ นะถึงในวันข้างหน้าอย่าได้เจออย่างเขา คิดเลยว่าเราจะไม่เหมือนเขา อย่าเพิ่งหัวเราะ เพราะชีวิตคนเรานะ ดวงมีขึ้นมีลงมีรอบตก นะฮะ แล้วก็มีโอกาสขึ้นใหม่ ก็แล้วแต่พลังของแต่ละคนที่จะลุกขึ้นสู้ แล้วแต่พลังคนที่จะมีสตินะฮะ ตั้งสติ แล้วลุกขึ้นสู้เดินหน้าให้โอกาสตัวเองใหม่ ก็แค่นั้นเองนะฮะคำว่าโอกาสเหรอ โอกาสบางครั้งนะแม้เราจะเห็นว่าลิบหลี่เนาะเราก็ต้องก้าวและไขว่คว้า ยิ่งคนที่ ได้ชื่อว่า คอยช่วยเหลือ คอยให้นะดูแลคนอื่นเนาะอย่าลืมว่าครอบครัวพ่อแม่คิดว่าเราเป็นคนเก่ง คนเก่งที่ไม่มีใครห่วงเลย นะฮะและเขาก็ไม่ได้คิดไม่ผิดนะยายจ๋าก็บอกเลยว่าไม่ผิด เขาก็ไม่ได้คิดว่าเราจะทุ่มให้เขาทั้งตัวและหัวใจ นะหลายๆคนกลับไป45ปีส่งเงินไปก็หมดซ่อมนั่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นเกษียณมีแต่เงินเกษียณ ตีอย่าง 30,000 40,000 กลับบ้าน หลายคนก็ยังมาถามนะคะแม้กระทั่งพี่น้อง อ้าวกลับมาอยู่แท้ๆมีเงินหอบมาจากร้านนู่นนี่นั่น ถามจริง 20-40 ปีส่งทุกปีส่งทุกเดือนส่งทุกปัญหาแก้ทุกเรื่องในเมืองไทย แล้วสิมีเงินก้อนใดมาเก็บ เคยคิดกันบ้างไหมเคยบอกกันบ้างไหมว่า save เดอเก็บเดอนะแต่พวกเราก็ยังมีความภูมิใจนะถึงแม้ถึงจุดจบเสียใจ นะคะพี่ๆทุกคนเนี่ยเสียใจที่ไม่เหลืออะไร ก็บทเรียนของพี่เขาไงถอยหลังมาสอนยายจ๋า ถอยหลังมาเป็นตัวอย่างให้กับน้องๆในปัจจุบันที่ยังไม่สาย นะคะยังมีโอกาส ที่จะเก็บให้กับตัวเอง ยังมีโอกาสที่จะรักตัวเองมากขึ้น ยังจะเปลี่ยนแปลงวิธีทำวิธีเก็บเงินวิธีดูแลครอบครัววิธีเพื่อป้องกันชีวิตบั้นปลายของตัวเองไม่ให้เกิดซ้ำ เหมือนป้าๆแม่ๆเขา อันนี้มันโชคดีขนาดไหน หลายคนมองเหลี่ยมเดียวนะคะคนคิดลบเนาะมองเหลี่ยมเดียวว่าเฮ้ยปัญหา เรื่องชีวิตฉันก็เครียดอยู่แล้วฉันไม่อยากมาฟังเรื่องเครียด เอาจริงลองย้อนมองซิไอ้สิ่งที่เราเครียดน่ะ เรามีปัญหาทางออกไหม แล้วมาฟังคนอื่นที่เครียดกว่าเนี่ยแล้วเขาก้าวออกมาได้อะคุณอาจจะได้ข้อคิดจากเขาไปใช้ก็ได้ นะคะ ถ้าเราคิดว่าตัวเองเก่ง ทุกอย่างเป็นน้ำเต็มแก้ว ถึงเวลาพลาดขึ้นมายากที่จะเปลี่ยนแปลงเด้ล้มแบบหัวทิ่มเลยแต่ถ้าเราคิดว่าชีวิตเราเนี่ยมันต้องเรียนรู้ไปกับประสบการณ์เคียงข้างคู่ไปกับเรานะคะ เราก็จะเตรียมพร้อมเสมอกับสิ่งที่เจอเตรียมพร้อมของตัวเองก็ไม่ได้มากมายเลยหนึ่งต้องมีเงินนี่หลักเลยนะหลายคนบอกว่าเงินไม่ใช่ สิ่งสำคัญในชีวิตยายจ๋าขอบอกเลยเงินนั่นแหละเป็นตัวสำคัญในชีวิตที่ขาดไม่ได้ นะคะขาดเงิน นะ พี่น้องไม่เอา ขาดเงิน พ่อแม่เจ็บป่วยแก่เฒ่า เอาเงินไหนเลี้ยง ขาดเงิน นะกินทุกวัน ก็เงินนะจะกลับบ้านก็เงิน เพราะฉะนั้นอย่าโลกสวยอย่ามโนชนิดที่บอกว่าโอ้ยว่าแต่เรื่องเงินคิดแต่เรื่องเงินไอ้ดิ้นรนปางตายอยู่เนี่ยเงินทางนั้นไม่ใช่เหรอ และทุกคนเนี่ย ดิ้นรนอยู่ทุกวันเนี่ยก็เพื่อครอบครัวที่รัก เพราะฉะนั้นในหน้าที่ที่เราทำ ก็จงทำไปนะคะอย่าคิดเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครถ้าตัวเองโชคดีและอย่าเหยียบย่ำคนที่มีความเขาเรียกว่า สถานการณ์ที่แย่นะคะสิ่งที่เขาเจอเพราะคุณค่าของเงินอยู่ในมือแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่าง นะคุณอาจจะมี10ล้านอันนั้นน่ะนิดหน่อยสำหรับคุณแต่สำหรับบางคน10ล้านนี่โอ้โหไม่เคยมีเอายายจ๋านี่ก็ยังไม่เคยมีเลยนะคะ คุณค่าแตกต่างเมื่อในอยู่ในมือแต่ละคน แต่เราจะมาแบ่งปันแนวคิดความดีหรือแนวทาง ป้องกันตัวเอง รักษากายใจตัวเองยามแก่เฒ่า นะและก็ครอบครัวของตัวเองให้อยู่แบบไม่เกิดปัญหาให้อยู่แบบไม่เป็นเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งอยู่กันไปจนนาทีสุดท้ายได้คำว่าขอบคุณได้เพียงกำลังใจนะคะจากคนที่เราให้และดูแลอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ควรจะมาผลักดันเติมเต็มให้กันและกัน นะคะ รู้ไหมว่าหัวใจคนไกลบ้านเนี่ย โหยหานะคะ คิดถึง แต่มันต้องเลือก นะเลือกอยู่นี่เลือกทำงานเลือกเอาเงินเป็นตัวแทนที่ดูแลครอบครัว แต่คนที่ได้รับก็วอนคิดพินิจพิจารณาว่าในระยะหรือตอนนี้คุณทำอะไรกับ ลูกกับพี่สาวกับน้องสาวกับ ครอบครัวที่ได้ชื่อว่าเมียฝรั่ง เนาะ คนอื่นดูถูกไม่ได้สำคัญเท่ากับครอบครัวมันเจ็บปวดเพราะครอบครัวเป็นหัวใจของเมียฝรั่ง แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ทุกเรื่องราวถ้าเราไม่ได้ จากคนที่เรารัก ทุกคนก็ต้องลุกหันมารักตัวเอง นี่แหละเป็นจุดหนึ่งที่ยายจ๋าย้ำเสมอว่า เราเป็นผู้ให้ เราเป็นผู้ที่รักเขา ดูแลเขา อย่าลืม นะคะ มีหรือยังไว้ support ตัวเองยามแก่ มีหรือยังนะคะ เตรียมใจหรือยังว่าสักวันหนึ่ง ไม่มีใครแล้วเราจะอยู่ได้นะคะ คนเราน่ะคิดไว้คิดทุกข์ไว้ก่อน นะ รอบคอบไว้ก่อน เพื่อวางแผนถ้าเจอเราจะได้ไม่ช็อกไง นะ จริงๆ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะคำไหนที่ยายจ๋าพูดรุนแรงหรือไม่ดีก็ขออภัยไว้ณที่นี้ นี่คือความจริง บางครั้งความจริง มันไม่น่าฟังหรอก มันไม่ลื่นหูหรอกกับคนที่ฟังนะคะแต่มันก็เป็นความจริงที่ทุกคนต้องยอมรับ ไม่ใช่รับแต่เงินแต่ทองนะคะ ไม่รับแค่สิ่งในมุมตัวเองที่ต้องการ ให้นึกถึงหัวใจเขาใจเรานะคะ อันเนี้ยจริงๆ อยากให้เข้าใจทั้งสองฝ่าย ขอทุกคนมีความสุขนะคะ พี่น้องค่ะฮักกันเด้อส่งกำลังใจให้กันแด่ ถามถึงกันแด่ก็ดีบ่แม่นว่าโทรมาก็มีแต่ตังตังตังมื้อนี้ก็นั่งเศร้ากับพี่เขานะคะบ่สบายอยู่เนาะ ช่วงนี้ คนเคยส่งคนเคยให้ตัวเองบ่สบาย ก็ยังคิดอยู่ยายจ๋าเอ้ยคาดยางเดือนนี้พี่บ่ได้ส่งตังไปทางบ้านใจพี่ก็บ่ได้สบายหรอก แต่พี่ว่าจะลองฮักตัวเองแล้วเก็บ save ให้กับตัวเองจักหน่อย พอโทรครั้งสุดท้ายที่บอกไปว่าบ่สบาย แล้วเขาถามเรื่องเงิน เขาบ่ได้ถามเรื่องว่าพี่ป่วยเลย เจ้าเบิงดิ ใจฮ้ายแท้ ใจร้ายแท้นะคะเรื่องที่มันเกิดอยู่ทางอิสราเอลตอนนี้เห็นไหมพ่อแม่เขาโหยหาเขามีความรักเป็นสิ่งที่เมียฝรั่งอิจฉานะคะ อยากให้พ่อแม่ห่วงหาคือกันแบบนั้นเด้อถึงแม่เฮาบ่ได้อยู่สนามรบเฮาก็มาอยู่ไกลนะคะเฮ็ดงานสู้มีเงินให้เจ้าใช้ยิ่งกว่าคือกันเด้อการทำงานเมืองนอกบ่แม่นง่ายนะคะ เขาจ้างเงินแพงเฮาก็ลุยเต็มที่บ่งานทำความสะอาดเนาะเมียฝรั่งเฮ็ดหยังได้ นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คิดพินิจพิจารณา พวกเรา มีหัวใจคิดถึงครอบครัวเสมอ แล้วครอบครัวนะฝากคิดถึงลูกข้าเจ้า พี่ข้าเจ้า น้องข้าเจ้า แด่เด้อ ว่าแล้วก็ไปหาน้องมุ้ยก่อนพี่น้องเอ๋ย